สวัสดีค่ะ thaichairstory Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ลองทายกันสิคะ วันนี้เราอยู่ที่ชั้น G สยามเซ็นเตอร์ค่ะ เรา มากำลังจะมารอดูคอนเสิร์ตน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ แต่วันนี้เขาจะเป็นงานของ Trophy Summer 2026 Collection นะคะ จัดที่ชั้น G สยามเซ็นเตอร์นะคะ นี่เดี๋ยวเราลองเก็บภาพบรรยากาศนะคะ
โอเคขออนุญาตประกาศ หมายเลขที่5 อีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขที่ 5 นะครับ
น้องไรอันจะมาร้องประมาณ 1 ทุ่มนะคะ
คุณวิไลวรรณ
นี่ ใคร
พุทธพินโยนะครับ
นี่แอบ
คุณวิไลวรรณพุทธพินโยนะครับหมายเลขออเดอร์
ดูคนแต่งหน้าก่อน แอบดูคนแต่งหน้าก่อนคนนี้ค่ะพี่
0293 นะครับ 0293 หรือ 0292 ก็ได้นะครับ
โอ้ไม่รู้มาลัยเยอะเลย มา
คุณวิไลวรรณพุทธพินโยนะครับ
ใช่ใช่ใช่มาอุดหนุนตรงพี่รินได้นะคะ
ต่อไป
มาลัยใครยังไม่มีนะคะ ใช่ใช่
<laughs> 22 นะครับคุณธนบดี
นี่ FC คึกคักเลย นี่ค่ะ ตอนนี้เราบรรยากาศเราเก็บบรรยากาศหน้างานมาฝาก
พันนิชยานนท์
FC ของไรอันทุกท่านเลยนะคะ
อ่านผิดขออภัยนะครับผม
เดี๋ยวรอชมนะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ชมกันนะคะ นี่ นู่นคุณแม่อยู่ตรงนู้น นี่ คุณพ่อคุณแม่ของไรอันน้องไรอันอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะ มาชมคอนเสิร์ตน้องไรอันไปด้วยกันนะคะ นี่บรรยากาศเป็นงาน Trophy Summer 2026 Collection นะคะ จัดที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น G นะคะใครอยู่แถวนี้ลองแวะมากันนะคะ มาให้กำลังใจน้องไรอันได้นะคะ
ได้มา
น้องจะขึ้นประมาณ1 ทุ่มตรง นะคะ นี่บรรยากาศหน้างานจะเป็นประมาณนี้เลย นี่ FC
อาจจะ ได้นั่งไหมไม่ชัวร์
นี่
ต้องรอดูเขาประกาศแล้ว เพราะเดี๋ยวเขารอดูว่าเป็นนั่ง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาชมน้องไรอัลกาจบัณฑิตเล่นคอนเสิร์ตกันนะคะ นี่คุณพี่ก็มารอได้มาลัยแล้วใช่ไหมคะคุณพี่เขาได้มาลัยแล้ว นี่คุณพี่เขาจะเหมือนกับ มอบมาลัยตลอด นี่จำได้อยู่ เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์สดนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะ ขอให้มีความสุขในการชมน้อง ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ นี่สวัสดีค่ะ นี่ในงานจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ เรา ตอนนี้
ใต้จะมาเรียนบางกะปิ
อะไรคะ
รุ่นย่าไหม
นี่
รุ่นพี่เยอะเลย
<laughs> นี่ ผู้คนจะแบบคึกค่ะ คนจะเริ่มเยอะแล้ว นี่ตอนนี้น้องจะขึ้นร้องประมาณ1 ทุ่มตรงค่ะ นี่สยามเซ็นเตอร์แบบ ตอนนี้คึกคักมากเลย ก็จะเป็นแบบ งานที่
เช็คเข้ามารอตรงนี้หรือเขาเปิดตรงนี้
เกี่ยวกับ ศิลปินลูกทุ่งของค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ นี่ ใครอยู่แถวสยามลองแวะมานะคะ ตอนนี้ นี่เลยนี่เลย
เดี๋ยวพี่เขาอยู่นี่
นี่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 
เขาบอกถ้าซื้อของมีสิทธิ์เข้าไป
อ๋อเหรอ
แต่คนที่เข้าไปได้อะ
นี่เดี๋ยวเรามา ติดตามคอนเสิร์ตน้องไรอันกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมนะคะ FC น้องไรอันนะคะ เดี๋ยวอยู่กับพวกเราไปนะคะ